สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง NPR 115 นะคะคันเขาใหม่นะคะ เดี๋ยวให้เพิ่นถอยไปจะเข้าก่อน แดดดีแท้มื้อนี้ไหม เป็น NPR 115 ตัวนี้จะเป็น ยาว4เมตร30เนาะ ยาว4เมตร30ค่ะ ประมาณนี้คอกสูงนะคะ คอกบรรทุกสูง เป็นคอกเล็กสูงค่ะ ป๊าดแดด เดี๋ยวมาคุยกับเพื่อนเลยนะคะ มาแดดแท้ สวัสดีค่ะ
อ่ะแม่นดิแก
คือแดดแท้มื้อเนี่ย
แดดคักแดดนะสวัสดีครับพี่น้องครับ เอา มาพอพี่พอน้องมื้อนี้ตรงกับวันที่20หยังเกะ
20เท่าไรล่ะเหรอ
บ่ 23กับ 24 นี่แหละ20หยังก็ย่าหัวมันน่ะลืมมือลืมเว้นไปหมดแล้วล่ะ
ฉันก็ลืมฉันก็ลืม มื้อนี้ละ
บ่ได้เป็นคู่เป็นนายข้อยก็จำมือบ่ได้ นะครับเอา
ตัวนี้เขามาใหม่บ่ป๋านี่
นะครับมาใหม่ๆสดๆร้อนๆครับพี่น้องนะครับ
ค่ะ
นำเอา Isuzu NPR ตัว115 115ในตำนานมาฝากพี่ฝากน้องให้พี่น้องได้พิจารณานำกันนะครับเด้อนะครับแรกเริ่มเดิมที่รถคันนี้ไปจากโกตุกเด้ นะครับขายให้อีพอนะครับ อยู่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
กาฬสินธุ์นะคะ
ไปมาหาสู่กันมาเศร้าดอกครับอีพอเล่านะครับเล่าขายรถโกตุกก็ไปซื้อเล่าซื้อรถโกตุกก็ขายให้นะครับเป็นนั่นสั้นใส่ปี2ปีแล้วก็เบียร์ คน
เพิ่นก็บอกไปเอาว่าติ
ใจเราเป็นคนมักรถ มื้อเช้าขอขอบคุณทั้งพ่อทั้งแม่ครับขอขอบคุณหลายๆนะครับเลี้ยงลาบงัวลูกเต่านะครับซื้อสินงัวมาลาบมาก้อยสู่ลูกสุดหลานกินนะครับขอขอบคุณให้ลำลำรวยๆให้เจริญเจริญนะพ่อเด้อครับแม่ก็คือกันนะครับเพิ่นกำลังเฮ็ดเอียงก่อเฮ็ดคลิปเลี้ยวคลิปหยังก็ให้ได้เงินเขาหลายๆ
โอ้ ติ โอ้ติดตามนะเด้อคุณแม่เด้อ
กำลังปรึกกันคุยกันกับหลานใจเพิ่นอยู่มื้อเช้านี่กำลังเฮ็ดเอียงกันดอก
เดี๋ยวสิติดตามอยู่เด้อคุณแม่
โกตุกก็งงๆนะครับก็สิกดไลค์กดแชร์ให้นะแม่เด้อ
ค่ะค่ะ
นะครับขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะครับเอา
อ่ะ
นะครับบ่บอกหลายยายห้างครับพี่น้องนะครับนำเอา Isuzu NPR นะครับมาฝากพี่ฝากน้องบอกพี่น้องไว้ก่อนรถคันนี้จดทะเบียนครั้งแรก
เอา
2535 เป็นตัวแก้มเหลืองครับพี่น้องเป็นตัวแก้มเหลืองนะครับเป็นตัวโค้ดเอ็มแล้วนะครับเด้อ จดปี35 เอามาเบิ่งน้ำกันทางนี้นะครับ
ค่ะ อ่ะเบิ่ง
เบิ้งรอบคันนะครับ เป็นรถขี่ไล่ประคงสุกครับพี่น้องเป็นรถขี่ไล่ประคงสุกสีสันมันนะขี่ไล่ไล่ดอก นะครับ สีสันกับบ่ได้งามนะครับ เฮ็ดเก็บสีมาทีหนึ่งแล้วนะครับบ่ได้ผุบ่ได้พังนะครับบ่ได้ผุบ่ได้ทะลุทะลังนะครับ แต่ว่า นะครับสร้างเล่าโปหนาจากหน่อย
อืม
บ่น้อยละหลายเติบละนี่
ค่ะ
นี่ละออกรถคันนี้ออกจากอูนะครับไอพีนะครับหมู่พวกนะครับหมู่รุ่นไอนะครับ อูนรงค์ชัยนะครับ อุบลราชธานีอำเภอเขืองใน
อ๋อ
นะครับเพิ่นออกมาจากหันนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเล่ากับสีเห็ดหนาอยู่ดอกเบิ้งส่งไอ้เขียว
อืม
นะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับกับเบิ้งน้ำกันนะครับ
เปิด ประตูเนาะค่ะ
เบิ้งข้างในน้ำกันนะครับเด้อนะครับข้างในนะครับข้างในกับประมาณนี้นะครับกับบ่ได้
เออ ประท่านได้ทำความสะอาดให้จ้า
เลื่อเพอร์เฟกต์เอียงนะครับมันมีทะลุหมองนี้ได้เด้อ
อืม
นะครับมีทะลุหมองนี้นะครับนี่ละรถมันก็มีทะลุหมองนี้ให้พี่ให้น้องได้เบิ้งน้ำกันนะครับนี่ละนะครับตามอายุการใช้งานของเขานะครับ
น้อยหนึ่ง จ้าน้อยหนึ่งเนาะ ตรงนี้เนาะ
สิ่งที่ขาดหายไปก็คือฝาปิด ฝาน้ำมันเบรกนะครับฝาตัวครอบฝาน้ำมันเบรกนั่นแหละขาดหายไปนะครับทางนี้ก็ครบที่หรอกนะครับกับไอ้วิทยุเทปมันโบเบมันโบมีแต่ยาหัวมันเถอะ
ค่ะ
มันมีข่อยก็บ่ฟังยักเทีย นะครับกับประมาณนี้นายเก๋งก็อยู่ประมาณนี้นะครับเป็นรถใส่งานใช้งานทุกวันนะครับใส่งานทุกมือนะครับรถคันนี้โคตุกเปิดอยู่
ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ ค่ะ
245,000 บาทนะครับเด้อ240,000 บาทหา
โอ้ยลิ้นพันกันระบาดนี่
สองมันแดดข่อยฮอน 245,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้องกับเครื่องยนต์เดี๋ยวจะมาเบิ่งเครื่องยนต์นำกันสิให้หมู่เจ้าถึงในเครื่องยนต์ของเรา
ค่ะ ค่ะ คอก เป็นคอกบรรทุกสูงนะคะเป็นคอกเหล็ก
นะครับ เป็นคอกบรรทุกนะครับ นี่นะครับ ประตูนะครับ ปิดเปิด
อืม
นะครับเบรกนะครับ เสริมหมอลมให้พี่ให้น้องแล้วเรียบร้อยนะครับ เสริมหมอลมมีซาลาเปาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเบรกจึกหัวสักทวนนะครับ ผู้นังไปน้ำตลอดตกบับเจ้าเห็นยังถอหาเหมือนสิว่าเด้อ
อืม ค่ะ <laughs> ภาษีก็สวยเด้อค่ะ
<laughs> นะครับคันซี่งามๆครับ
ภาษีงาม
ขับมาโกตุกขับมาแลนพาฝนมาครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ฝนตกนะครับฝนตกทั้งบ้านโกตุกสารคามกาฬสินธุ์นี่ฝนตกนะครับเด้อนะครับสารคามกาฬสินธุ์มา
อืม อ้าว เอฟเหรอบ่ป๋านี่เอฟหลังเนาะ
ผู้ใด เอฟหลังแล้วครับพี่น้องนะครับเป็นเอฟหลังแล้วนะครับ
เอฟหลังแล้วเนาะ
เป็นยางนะครับ เป็นโอตานิติยางโอตานินะครับ เป็นเอฟหลังแล้วนะครับ
ค่ะ เอฟหลังพร้อมใส่แล้ว
สกปรกดอก ข่อยกับว่าท่านในล่างข่อยก็อยากขายแต่ว่าท่านได้ซื้อพุ่นละ
เออประมาณนี้ค่ะ
นะครับ คอกหลังนะครับไอ้คอกกระบะตัวนี้นะครับ เป็นกระบะขอบริมใหญ่นะครับ ข้างบนเป็นริมใหญ่ริมใหญ่จะสวยกว่าริมเล็กนะครับริมใหญ่มันสวยงามกว่า
ค่ะอืม
นะครับ เป็นคอกแป๊บน้ำหนาๆนะครับเด้อนะครับ สามารถเปิดออกได้ครับพี่น้องนะครับ เป็นคอก2ท่อนนะครับ มีน็อต1ตัว2ตัว3ตัวขังละ3ตัวสามารถเปิดออกได้นะครับมีตัวล็อกนี่รับล็อกหัวท้ายแล้วก็น็อตตัวนี้ 3 ตัวสามารถเปิดออก
อืม แก้มันแก้เขาได้นะคะ
เวลาขนเขาเปิดจวกเทบึมเลยพี่น้อง
ขนเขา อืม
นะครับ เป็นพื้นไม้ประดู่อย่างดีนะครับ เป็นพื้นไม้ประดู่อย่างดีฝาท้ายเหล็กนะครับ เป็นฝาท้ายเหล็ก นะครับ เป็นฝาท้ายเหล็กปั๊มนะครับเด็กเหล็กปั๊มเหล็กปั๊มนะครับ เป็นฝาท้ายยางโกโก้งามๆนะครับเอามาเบิ่งรอบคันน้ำกันครับพี่น้อง นะครับ มาดูรอบคันนำกันกับประมาณนี้นะครับมีบางคนอยู่ครบทุกอย่างครับพี่น้องนะครับรถจอดงามนะครับรถคันนี้ยืนงามนี่ ยืนงามงามนะครับ นี่นะครับ ถอยเสียนะครับเสียงนี่ไว้รุ่นอยู่ดิ เสียงเล่าถอยเสียจะออกข้างขวานะครับออกข้างขวานี่นะครับเป็นทอโหลดนะครับเป็นทอโหลดเสียงนะครับออกมาดังมวนอยู่หรอกนะครับ เสียงประมาณนี้นะครับ ถังน้ำมันนะครับเดิมโรงงานนะครับเดิมโรงงานสติกเกอร์ยังติดดีพี่น้องสติกเกอร์ยังอยู่นะครับเป็นถังน้ำมันเดิมโรงงานนะครับบ่มีห้อยกระแทกกระทันงามๆสวยๆนะครับกองดักน้ำกองดีเซล นะครับกองดักน้ำกองดีเซลกองอากาศอยู่ในตำแหน่งเดียวกันตามแบบฉบับของรถห้าง นะครับข้างหน้าฝั่งนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง
ประมาณนี้
นะครับรถบ่ได้ล้างนะครับบ่ได้ทำความสะอาดนะครับ
เดี๋ยวสิทำความสะอาดให้นะคะ
ครับ ทางนี้ก็บ่มีห้อยทะลุทะลังนะครับทางนี้บ่มีห้อยทะลุนะครับยังลอง ร้อยลองอันบ่ได้ทำความสะอาดนี่อีพ่อเราก็บ่ได้
จ้ะขี้ฝุ่นซื่อ
<laughs> เราก็บ่มีเวลา
จ้ะบ่ เป็นหยังเดี๋ยวทำให้นะคะเนาะเป็นหยัง
บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมโกตุกสิจัดการเองมองนี้นะครับพี่น้อง
จ้ะแม่นโกตุกแล้วถนัดทำความสะอาด
เนี่ยนะครับสีสันเจ้าของเดิมเจ้าของไอ้ทางอูเก่าเพิ่นที่เฮ็ดหนามาจากหน่อย
อ๋อ ให้เออ
บ่ได้แตกบ่ได้หักบ่ได้ทะลุทะลังบ่ได้ส้นบ่ได้ต่ำมาครับพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดสีหนาซื่อๆนะครับโปหนานะครับ
อ๋อก็เลยมันก็เลย
โปหนามันก็เลยเวลาหลายปีต่อหลายปีมามันก็เลยทะลุออกมันก็
ผุควันออก อืม
กระเทาะออกสีมันกระเทาะออกนะครับ
อยากเฮ็ดสีใหม่งามๆก็เฮ็ดได้นะคะเนาะ
ครับพี่น้องบ่พอใจในสีสันวันนะแบบนี้เอาให้โกตุกเป็นธุระจัดเฮ็ดสีให้ก็ได้บ่มีปัญหานะครับ
ค่ะอ่ะ
บ่เกิน7 มื้อแล้วออดหลอด
<laughs>
นะครับเพราะว่าน้องไส้โกตุกเอง
น้องชาย <laughs>
น้องไส้โกตุกเป็นเฮ็ดเองนะครับ
เพิ่นเฮ็ดอัน จ้าเพิ่นเฮ็ด
เดี๋ยวโกตุก
งานเก็บสีอยู่เนาะ
เป็น งานเก็บสีเดี๋ยวยังคุยกันพี่น้องนะครับ
จ้า
มีหมวกลูกล้มให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับเอายกหัวบังดูลูกเอาทีมงานยกหัว
อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องก่อน
ยกหัวบ่หนักดิพี่น้องหัวเบาๆยกเบิร์นรถนี่
อืม
เครื่องยนต์แห่งข้อล้อนะครับแห่งคอรอแห่งพระบรรตาตักแตน นะครับ ขันว่ามันมีน้ำมันหยดออกหยดเดียวอมเขียวพุ่นหนาคอยรถ เนี่ยนะครับงามๆนะครับเครื่องยนต์สวยๆนะครับยังมาทำความสะอาดด้วยนี่นี่ยังโซ่โปกอยู่นี่นี่นะครับงามอยู่ฮะว่าหังขี่ไล่ รถคันนี้งามอยู่หังขี่ไล่เพราะว่ายังว่าเตี้ยเพราะว่านี่แหละสีสันวันหนักก็คือบอกให้ฟังนะครับเป็นกระดูกกระเดี่ยวก็อยู่คือเขาบางอันนี้ก็ยังคือเขาครับพี่น้องนะครับ เอา
อ่ะสตาร์ทเครื่องเบิ่งบาดนี้
เดี๋ยว สตาร์ทเครื่องให้พี่น้องได้ฟังน้ำกันนะครับ ฟังน้ำกันฟังเสียงเครื่องน้ำกันบัดมุ้ยสิถึงนี่นี่เดี๋ยวเข้าว่าขี่ไล่บอกคงสุกมันจะเห็นย่ำนี่ล่ะ อ่ะ ปึ๊บ ถึงไหน เบิ่งให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งถอยเสียน้ำพุ่น เป็นไดพระเจ้าว่า เบิ้งเครื่องบาดเนี่ย โบเลี้ยงเครื่องเนี่ยบ่มีเกินครับพี่น้องเอามาท่าเลย ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์สารคามนะครับออกมาแข่งรถกับรถตัวนี้นะครับกับคันนี้มันเถอะย้ำเร่งเนี่ยขาดจดจดพี่น้องฟังเสียงอีกทีหนึ่งบ้าง ว่าล่ะขาดจดจด ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องเครื่องยนต์ไว้ใจได้ นะครับเรื่องเครื่องยนต์ไว้ใจได้ โอ้ยขายให้เล่าไปแล้วก็ไปแก้แป้นปีกซื้อเนาะซื้อแป้นปีกว่าพอด้านซื้ออีพ่อก็ได้ เขาไม่ได้ไปใส่งานหนักหนาอย่างนี้เอาดึงให้เพิ่นเบิ้งลูก เอาดึงให้เพิ่นเบิ้งนะครับ เปิดฝาหม้อน้ำให้เพิ่นเบิ้งน้ำ เพิ่นได้เห็นน้ำกัน นะครับพาให้พี่น้องได้เห็นนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยว เอา ไม่ต้องห่วง นะครับ ตามสเต็ปอันนี้ดูที่หม้อน้ำครับดูที่หม้อน้ำโอเค โอเค มีกล้อง เอาเบิ้งทายเสียหุ่น
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ้งหุ่น ผมไม่เกิน
อ่ะ
เอา หมดกันสักกัน
จ้ะ
อ่ะ
เอาหัวลง
นะครับเครื่องยนต์ปกตินะครับกล้องรวมความร้อนปกติ
หัวลงก่อน
เอา
หัวลงก่อนบัดนี้
ดึงลง นะครับ กับเจ้า NPR 115 ตัวนี้ราคาเพียง 245,000 บาทนะครับสามารถเว้าจาต่อรองกันได้แต่ว่าอย่าต่อข่อยหลายเลยข่อยเปิดว่าหลาย
ต่อรองกันได้อีกนะคะ <laughs>
ข่อยก็ได้มาแพงขึ้นกัน <laughs> ภาษีนะครับ31 ธันวาคม 2567นะครับ31 ธันวาคม 2567นะครับกับเอฟหลังแล้วนะครับภาษีปีหน้านะครับพี่น้องนะครับเครื่องยนต์แน่นๆหนาๆนะครับ
ค่ะ ภาษีเต็มนะคะภาษีเต็มอยู่ ค่ะ
พร้อมบรรทุกพร้อมแบกนะครับแต่ว่าสีสันวันนะตามอายุการใช้งานอาจสิบ่งามบ่ถือใจพี่น้องจังมาเว้ามาคุยกันนะครับเรื่องสีสันวันนะบ่ยากเก็ดมือข่อยเนรมิตให้หมู่เจ้าได้นะครับเอาสำหรับมื้อนี้ออกฮอนหัวล้านพี่น้อง
อืมอืม เอาเบอร์โทรติดต่อได้ปะ
เอาโอ้ข่อยก็ลืมนะครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0854468176 ได้เด้อ
ฮ้อนมื้อนี้
0854468176 ครับพี่น้องนะครับบ้านอยู่เศร้าโกตุกอยู่บ้านเหล่าโพหมู่ที่5อุ้ยเดียด ตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่ซอยเดียวกันกับสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องหาบ่ถือหาบ่พอกิ่งกลางเขามาครับโทรศัพท์0854468176ครับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้พอพี่พอน้องไปเพียงสนิทสักคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ